ได้แต้ม สามสี่ ได้แต้ม โอ้ได้แต้ม แต้ม สองสี่ครับ ห้าสาม
การแข่งขันทีม
การแข่งขันทีมประเภทตะกร้อประเภททีมเดี่ยวในสนามที่สี่จะเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุ
ตะกร้อเหลือในสนามที่สี่จะเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุสิบแปด ปีหญิง
สิบแปดปีหญิง
พบกันระหว่างทีม
พบกันระหว่างทีม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
และทีม
และทีม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
ขอเชิญผู้ตัดสินและนักกีฬาเข้าสู่สนามค่ะ
ขอเชิญผู้ตัดสินและนักกีฬาเข้าสู่สนามค่ะ
สี่
รายชื่อนักกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาหมายเลขหนึ่ง
รายชื่อนักกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาหมายเลขหนึ่ง
นางสาวพรพันธ์แพทย์สูงเนิน
นางสาวพรพันธ์แพทย์สูงเนิน
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่
นางสาวมนทิตาแชงขุนทศ
นางสาวมนทิตาแชงขุนทศ
หมายเลขสองนางสาวปุญญพรบางบอน
หมายเลขสองนางสาวปุญญพรบางบอน
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสาม
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสาม
นางสาววิภาพรจันเพ็ง
นางสาววิภาพรจันเพ็ง
และหมายเลขห้า
และหมายเลขห้า
นางสาวนภาพรชมพู
นางสาวนภาพรชมพู
ผู้จัดการทีม
ผู้จัดการทีม
ผู้อำนวยการธวัชชัยเนตินิธิวัฒนพงศ์
ผู้อำนวยการธวัชชัยเนตินิธิวัฒนพงศ์
ผู้ฝึกสอนนายแสวงนุ่นนาแซง
ผู้ฝึกสอน นายแสวงนุ่นนาแซง
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายลือชัยคะเมเร
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายลือชัยคะเมเร
รายชื่อนักกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีหมายเลขสอง
รายชื่อนักกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีหมายเลขสอง
นางสาวปริยากรสุกรี
นางสาวปริยากรสุกรี
หมายเลขห้า
หมายเลขห้า
นางสาวปุญญพรเททอง
นางสาวปุญญพรเททอง
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
นางสาวพิชยาสุขโส
นางสาวพิชยาสุขโส
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่
นางสาวมนทิราโชยศรี
นางสาวมนทิ ราชวนศรี
และหมายเลขสาม
และหมายเลขสาม
นางสาววรทิพย์ประทุมมา
นางสาววรทิพย์ประทุมมา
ผู้จัดการทีมสิบเอกหญิงมยุรฉัตรนันทโส
ผู้จัดการทีมสิบเอกหญิงมยุรฉัตรจันทโส
ผู้ฝึกสอนนางสาวปวีณาสุวรรณราช
ผู้ฝึกสอนนางสาวประวีณาสุวรรณราช
คณะกรรมการผู้ตัดสินอาจารย์สุรพลถานุกูล
คณะกรรมการผู้ตัดสินอาจารย์สุรพลถานุกูล
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์จำเริญทองอิน
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์จำเริญทองอิน
ผู้ตัดสินการต่อสู้อาจารย์สุวิจักรบุญตา
ผู้ตัดสินการต่อสู้อาจารย์สุวิจักรบุญตา
และ อาจารย์บุญสนั่นสาลีค่ะ
และ อาจารย์บุญสนั่นสาลีค่ะ
นักกีฬาทั้งสองทีม
นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
เปลี่ยนเป็น
ครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครับรอบคัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับย่าโมโคราชเกมครับเราอยู่ที่ M M เอ็ม ซี ซี Hall นะฮะ
ที่
ศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราชนะครับ ก็เป็นคู่รุ่น สิบแปด ปีหญิงครับระหว่างทีมอบจ.อุบลราชธานีพบกับทีมอบจ.นครราชสีมาครับ มาดูรายนามผู้เล่นของอบจ.อุบลราชธานีครับประกอบไปด้วยหมายเลขสองครับนางสาวปริยากรสุกรีครับ ตัวทำตัวชงหมายเลขห้าเป็นนางสาวปุญญพรภูธรครับและตัวเสิร์ฟหมายเลขหนึ่งเป็นนางสาวพิทยาสุขสมสำรองเป็นหมายเลขสี่ นางสาวมนทิราชเวศรีนะครับและหมายเลขสามเป็นนางสาววรเทพปทุมมานะครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
มาดูรายนามผู้เล่นของอบจ.นครราชสีมาฮะ หมายเลขหนึ่งฮะนางสาวพรพันธ์แพทย์สูงเนินตัวทำตัวชงหมายเลขสี่เป็นนางสาวมนทิ
ครับในเซตที่หนึ่ง อบจ นครราชสีมาเสิร์ฟลงสนาม
พรนะครับอมนทิตรานะครับแสงขุนทศแล้วก็หมายเลขสองเป็นนางสาวปุญญพรวังวังวรครับและสำรองเป็นหมายเลขสามนางสาววิภาพร
สองทีมพร้อม
จัน เต็มฮะแล้วก็สำรองหมายเลขห้านางสาวนภาพร
เริ่ม
ชมพู
ศูนย์ศูนย์
ส่วนของอบจ.อุบลนะมาในเสื้อสีน้ำเงินเกงขาวครับส่วนเจ้าภาพครับอบจ.นครราชสีมามาในเสื้อสีส้มเกงดำ
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ต่อหนึ่งครับนำไปก่อนครับเจ้าภาพ
หนึ่ง นครราชสีมาได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟออก โคราชได้แต้ม
สอง สอง
สองต่อศูนย์ครับ
ศูนย์
สาวโคราชครับเสิร์ฟมา ยังได้ครับสาวอุบลยกแล้วซันแบ็กลูกนี้ไม่ข้ามครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มของ สาวโคราชนะครับผม เปิดมาก็เก็บไปก่อนครับสามแต้มครับอบจ.นครราชสีมา
ศูนย์
ศูนย์ต่อสามครับ
สาม
อุบลเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ
แต้มนครราชสีมาได้แต้ม
แต้มให้กับ นครราชสีมา
เก้าหก
สี่
สี่ต่อศูนย์ครับ
ศูนย์
ลูกนี้เสิร์ฟ
ออก
ออกครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
คู่สุดท้ายนะครับ
พร้อมครับ
เวลาก็
หยุดครับ
ประมาณบ่ายสองฮะ
สอง สี่
บ่ายสองคู่สุดท้าย
สี่
อืม อันนี้ เริ่ม
นครราชสีมาได้แต้ม
ประเภททีมสิบแปดปีนะครับ ก็ยังยังมียังเหลืออยู่ฮะจบจากคู่นี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ นะ ก็ยังทันนะครับ ถ้าเข้ามาดูนะ
หนึ่ง อุบลราชธานีได้แต้ม สอง
สองต่อห้าครับอุบลเสิร์ฟ
ห้า
อ้าวโคราชตั้งยก สันแบ็กกลับ เรียบร้อยเรียไรครับ
เป็นแต้มของ
นครราชสีมาได้แต้ม
อบจนครราชสีมาครับเจ้าถิ่น หกต่อสอง
หก สอง
โคราชเสิร์ฟ ดีอะ
นครราชสีมาได้แต้ม
นครราชสีมาได้แต้ม
ตัวเสิร์ฟของนครราชสีมาน้องปุญญพลนะ
สอง เจ็ด
ปุญญพรทั้งทีฮะวังวอน อ้าวและลูกนี้จี้ไปที่หมายเลขหนึ่งนะตัวทำของนครราชสีมานะน้องพรพันธ์นะแพทย์สูงเนินเปิดลูกเสิร์ฟไม่ได้เป็นแต้มของ อุบลราชธานี
เจ็ด
เจ็ดต่อสาม
สาม
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
อุบลได้แต้ม
สิบสองเจ็ด
มาดูเกมเสิร์ฟของอุบลฮะน้องพิชยาครับสุขโสมครับ
สี่
สกอร์อยู่ที่สี่ต่อเจ็ด น้องพิชยาเสิร์ฟลูกนี้ ออกเยอะนะ
นครราชสีมาได้แต้ม แปดสี่
แปดต่อสี่ โอ้เสิร์ฟดีครับ ปุญญพรวังวรนะแบ็คของอบจนครราชสีมา
ได้แต้ม นครราชสีมาครับ เลขสอง
เจอเรียกนะแม่ เรียกไปตักเตือนนิดนึง เนื่องจากอาการแสดงดีใจ
พร้อม
นะ อาจจะเกินเลยไปนิดนึง
สี่
สี่ต่อเก้าครับ
เก้า
อุบลเสิร์ฟไป ลูกนี้ดีฮะ
สี่
ลงครับเป็นแต้มของ
อุบลราชธานีได้แต้ม
อบจ. อุบลราชธานีครับ
เก้า เก้า ห้า
เสิร์ฟดีครับมาเจ้าถิ่นนำไป ห้าต่อสิบ มาดูเกมเสิร์ฟของสาวอุบลกันบ้างครับ
ห้า สิบ
ห้าต่อสิบ เสิร์ฟลูกนี้เอาครับสาวโคราชเปิดแล้ว ลูกนี้ทำไม่ได้ฮะ
นครราชสีมาได้แต้ม
เป็นแต้มของโคราช
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อห้าครับ
ห้า
ยังได้ครับอุบลยก ลูกนี้แหมกะจะขึ้นฟาดแต่ฟาดไม่ข้าม
นครราชสีมาได้แต้ม
ห้าต่อสิบสองครับอุบลเสิร์ฟ
ห้าสิบสอง
เอาโคราชเปิดมายก ตรงนี้แปรไปก่อนครับ ลูกนี้โอ้โห จังหวะ
นครราชสีมาได้แต้ม
เปิดลูกแปรหมายเลขสองของอุบลครับน้องปิยกรสุกรีนะเปิดแตกไปครับ
เป็นส่งครับ สิบสาม
โคราช
ห้า
นำอยู่สิบสามต่อห้า เอาละโอ้แล้ว จังหวะสอง จะจ่ายบอล
นครราชสีมาได้แต้ม
ให้กับ ปิยกรสุกรีนะจ่ายออกข้างฮะ
อีกแต้มเกม
ทำให้โคราชขึ้นแท่นนะครับสิบห้าต่อสิบสี่
ห้า สิบสี่
สาวโคราชเปิดยกขึ้น ลูกนี้ซันแบ็กสวยงามครับ
เป็นแต้ม
นครราชสีมาได้แต้ม
ให้กับ อบจ.นครราชสีมาครับในเซตแรกเอาชนะอบจ.
ห้าห้าเกม เปลี่ยนแดนครับ
อุบลราชธานีไปด้วยสกอร์สิบห้า
ต่อห้า
โอ้ เซตแรกก็ถือว่าขาดเลยนะ
นักกีฬายืนเส้นหลังก่อนนะครับ
เกมรับเกมรุกของฝั่งอบจ.อุบลนี่ค่อนข้างจะ หลวมไปฮะ
เกมที่หนึ่งอบจ.นครราชสีมาชนะสิบห้าต่อห้าครับ
ต้องลุ้นในเซตสอง ในวันพรุ่งนี้
รับรองครับสนุกสนาน ตื่นเต้นแน่นอนครับใครแพ้ตกรอบ
เริ่มเข้าสู่เกม เข้มข้นขึ้นเยอะแล้วตอนนี้ ทั้งชายและหญิง ทุกรุ่นนะสิบสองปี
สิบสี่ปีสิบหกปีและก็สิบแปดปี
โอ้
ใครแพ้นี่คือตกนะฮะไม่เข้าสู่ในรอบแปดทีม
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
ใน รอบคัดเลือกครับภาคตะวันออกเฉียงใต้
เป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ใครจะ
พบกับเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารเป็นการแข่งขันรอบที่สอง
เป็นตัวแทนเนี่ย เข้าไปสู่ในรอบระดับประเทศที่
ชาย
จังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพ
ขอเชิญผู้ตัดสินและนักกีฬาเข้าสู่
ปีหน้านะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า อุบลมีการเปลี่ยนตัวหมายเลขห้าออก
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดหมายเลข
และเอาหมายเลขสี่ลงมานะครับ
อนุพัฒน์หา
สอง อนุ
หมายเลขสาม โชชัย
โพ
หมายเลขสี่
หมายเลขโชคสุภโชคนิสุกร
เอาละเปิดเสียเองครับเจ้าถิ่น
ผู้เล่นสำรองหมายเลขหนึ่ง
อุบลได้แต้ม
อธิวัฒน์ บุญยริกพันธ์
ผู้จัดการทีมผู้อำนวยการยุทธพงศ์ภูริรัง
ผู้จัดการทีมผู้อำนวยการยุทธพงศ์ภูริรัง
ผู้ฝึกสอน
ผู้ฝึกสอน
อาจารย์วีรยุทธ์สุภา
อาจารย์วีร
ศูนย์ต่อ
พันธ์
ยุทธ์
หนึ่งครับ
อาจารย์ณัฐพงษ์ชัยยศ
สุภาพันธ์ อาจารย์ณัฐพงษ์ชัยยศ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
เอา
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
อาจารย์อนุสรณ์
สันแบ็กลูกนี้ยังได้ครับโอ้แล้วเปิดล้นไปครับ
อาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ขันทักษะอาจารย์พันทักษา
โอ้ลูกนี้
รายชื่อ
จังหวะ
รายชื่อนักกีฬาทีมเทศบาล
แก้เกมของฝั่งอุบลนะ
สาหารหมายเลขสอง
ทำไม่ได้ครับ
ภัทรพลรูปมา
เด็กชายภัทรพลรูปมาก
หมายเลขสาม
หมายเลขสาม
นครราชสีมาได้แต้มครับตีเสมอครับหนึ่งเท่า
เด็กชายภูวิน
สาม
นิต
หมายเลขหนึ่งเด็กชายเกียรติศักดิ์ภู
สา หมายเลขหนึ่ง เด็กชาย
อุบล
วงศ์
เกียรติศักดิ์ภู
เสิร์ฟมา
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่
วงศ์ ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่
โคราชเปิดล้นไปครับ
ธีรพัฒน์เอกดู
เด็กชายธีรพัฒน์เอ็ดดู
ผู้จัดการทีม
ลูกนี้
ผู้จัดการทีม
นายปรัชญาประเสริฐศรี
นายปรัชญาประเสริฐศรี
ทำไม่ได้ครับ
กรรมการผู้ตัดสิน
ของฝั่งอุบลครับ
กรรมการผู้ตัดสิน
อาจารย์อลงกรณ์
อาจารย์
ตัวทำ
ราม
อลงกรณ์รามการ
น้องปิยกรสุกรีนะ
ผู้ช่วยผู้ตัดสิน
อาจารย์สุริยะ
ฟาดไม่ข้ามเน็ต
อาจารย์สุริยะสรรพเสริฐ
ผู้ ลำดับเส้น
ผู้ตัดสินลำดับเส้นอาจารย์จันนบอินขุนทศและอาจารย์
สองต่อหนึ่งครับ โคราชเสิร์ฟลูกนี้ดีครับ
แต้มของโคราช
นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ดูแล้วนี่ฝั่งของเจ้าถิ่นนี่ค่อนข้างจะ มีเกมที่หลากหลาย
หนึ่ง สาม
เอาละทั้งรับทั้งลุกมาสาวโคราชโอ้ลูกนี้ จ่ายลูกไม่ดีครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
เป็นแต้มของอุบลราชธานี สามต่อสองครับ
สามสอง
ยังนำอยู่ครับเจ้าถิ่นเสิร์ฟไปลูกนี้อืม พลิก เด้งกลับมานะครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
เป็นแต้มของอุบลราชธานี
สามเท่า
สามเท่าครับ อุบลเสิร์ฟ อุบลเสิร์ฟ โคราชเปิดได้แล้วยกขึ้นมาให้กับเพื่อนลูกนี้
ดี
แล้วเตะ
ดี
ของลงคอร์ด
นครราชสีมาได้แต้ม
ท้ายฮะลงในแดนของอุบลราชธานี
สี่
นำเป็นสี่ต่อสามครับเจ้าถิ่นเสิร์ฟจี้ไปลูกนี้โอ้ย
สาม
จี้ไปตรงๆเลยหมายเลขสี่ของอุบลนะครับที่เปลี่ยนตัวลงมาน้องมนทิราชเวศรีนะครับเปิดไม่ได้ครับ
นครราชสีมาได้แต้ม สาม
สามต่อห้า
ห้า
อุบลเสิร์ฟมาโคราชเปิดไม่ได้ลูกนี้แยกกันเปิด เป็นแต้มของอุบลราชธานีฮะ
อุบลราชธานีได้แต้ม
ใจตรงกัน ห้าต่อสี่ครับ
ห้าสี่
สาวโคราชเสิร์ฟไปลูกนี้สาวอุบลเปิดไม่ได้ลูกนี้
นครราชสีมาได้แต้ม
สาวโคราชได้แต้ม
สี่หก
สี่ต่อหก ต่อหกเซตแรกแพ้มาแล้วนะจ๊ะโอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
น้องพิชยาสุขสมนะ
หก
สกอร์อยู่ที่หกต่อห้าหกต่อห้าโอ้แล้วเสิร์ฟ
ห้า
ลูกนี้พลิก
นครราชสีมาได้แต้ม
เน็ตนะ สวยงามครับ อบจนครราชสีมาได้แต้มครับ
ห้า เจ็ด
สกอร์ห้าต่อเจ็ด ยกขึ้นมา และลูกนี้แก้ไขไม่ดี
อุบลราชธานีได้แต้ม
เตะออกหลังครับ
อุบลได้แต้มครับตอนนี้
เจ็ด
เจ็ดต่อหก
หก
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ดีฮะ
อุบลราชธานีได้แต้ม
แจกแต้มให้กับอุบลตีเสมอครับเจ็ดเท่า
เจ็ด
ในเซตที่สองครับเซตแรกอุบลแพ้ให้กับเจ้าถิ่นนะนครราชสีมาและลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
เท่า นครราชสีมาได้แต้ม
นครราชสีมา นำอยู่หนึ่งแต้มครับสกอร์ที่
ขออนุญาตคณะกรรมการผู้ตัดสินค่ะประชาสัมพันธ์ถึง
แปดต่อเจ็ด
แปด
นักกีฬารุ่น
มาลุ้น
เจ็ด
เอ็ม สี่ พี สี่
เกมเสิร์ฟของสาวโคราชลูกนี้อ้าวแล้วดีด้วยครับเสิร์ฟลูกนี้
เการ
เสิร์ฟคล้องลงนะท้ายคอร์ดพอดีฮะ
เราทำเลยค่ะ ขอบคุณ
เก้า เจ็ด
ครึ่ง
เก้า
ครึ่งทางแล้วจ้า เอาหน่อยจ้าสาวอุบลเอาก็ตั้งขึ้นมาแล้วมงลงไปลูกนี้แม่เล่นทางได้ดีครับ ตัวยกของ
นครราชสีมาได้แต้ม
นครราชสีมานะครับนางมนทิรานะครับ แชงขุนทศ
สิบเจ็ด
สกอร์ที่สิบต่อเจ็ด เสิร์ฟ เออล้นหรือเปล่า ล้น ไปโดนเน็ตนะ
นครราชสีมาได้แต้ม
ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของนครราชสีมา
เจ็ด สิบเอ็ด
สกอร์เจ็ดต่อสิบเอ็ด ยังไงจ๊ะยังได้ครับ ล้นไหมเหยียบไปลูกนี้โอ้ ลูกนี้เหยียบลูกได้ดีฮะเป็นแต้มของอุบลราชธานี
อุบลราชธานีได้แต้ม เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดแปด
นครราชสีมาเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
เอาหน่อยจ้ะอุบลจ๋า ในเซตนี้จะแพ้ไม่ได้นะจ๊ะ
เก้า สิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ด บนเสิร์ฟลูกนี้ไม่ดีฮะ
นครราชสีมาได้แต้ม
นครราชสีมา สกอร์อยู่ที่สิบสองต่อเก้า
สองเก้า
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟเสียครับ
อุบลราชธานีได้แต้ม
บนได้แต้มครับ
สิบ สิบสอง
เสิร์ฟให้ข้ามไว้ก่อนนะอุบลจ๋าโอ้แล้วลูกนี้เสิร์ฟเสิร์ฟข้ามจริงฮะแต่ออกข้างเยอะเลยฮะ
นครราชสีมาได้แต้ม
เป็นแต้มให้กับเจ้าถิ่นนะครับอบจนครราชสีมานำเป็นสิบสามต่อสิบครับ อีกแต้มเดียวจะขึ้นแท่นนะต้องดูเกมเสิร์ฟของ
สิบสามสิบ
น้องปุญญพรฮะวังวอนลูกนี้ทำได้ดีครับ เป็นแต้มให้กับ ทีมนะขึ้นเป็นสิบสี่ต่อสิบอีกแต้มเดียวจะปิดเกม จะปิดจ็อบได้หรือไม่ต้องมาลุ้นนะเกมรับของอบจนครราชสีมา เสิร์ฟโอ้แล้ว เสิร์ฟอย่างนี้แจกแต้มให้กับเจ้าถิ่นนะไม่ต้องเหนื่อยครับ ในเซตที่สองครับ อบจนครราชสีมาเอาชนะด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบสรุปผลนะฮะอบจนครราชสีมาชนะ อบจอุบลราชธานีสองต่อศูนย์เซตครับ ก็ผ่านเข้าไปสู่ในรอบ
สอง
แปดทีมนะ ในทีมของอบจนครราชสีมา
เรียบร้อย
ส่วนอบจอุบลราชธานีไม่แน่ใจว่าจะต้องไปชิงที่สองในสายหรือเปล่า
ที่สองอบจนครราชสีมาชนะสิบห้าต่อการแข่งขันสรุปผลการแข่งขันอบจนครราชสีมาชนะสองต่อศูนย์เซต
ก็ขอบคุณนะ
นคร
เอฟ ซี ที่เข้ามา
นางอรุณรัตน์มิ่งชัยยศ
ชมกันไลฟ์สดนะครับ แล้วเดี๋ยว
ผู้ฝึกสอนนายคมเดชทิพย์ประเสริฐ
คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายยิ่งรักยิ่ง
ทีมอบจ. อุดรธานีเจอกับ
รัตดา
อบจ.
รายชื่อนักกีฬาทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามหมายเลขหนึ่ง
มหาสารคามนะครับ วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ
เด็กหญิงทัชมนดวงแก้ว หมายเลขสามเด็กหญิงกุลณัฐทัพสมบัติ หมายเลขสองเด็กหญิงกัญญาณัฐพรหมศรี ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่เด็กหญิงยาดาดับโศก และหมายเลขห้าเด็กหญิงวรัญญาคำวิเศษ ผู้จัดการทีมดรจำนงอาจไทย ผู้ฝึกสอน